ฮัลโหลเพน ถึงบ้านคุณพ่อคุณแม่ปลอดภัยดีใช่ไหมจ๊ะ โอเคจ้าคิดถึงเหมือนกันนะ ดูแลตัวเองดีๆจ้ะ บ๊ายบาย
กลับมาแล้วจ้า
อ้าวน้าฟ้า เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมฮะ
นิดหน่อยอ่ะจ้ะ
นั่งก่อนดีครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้โหได้อะไรมาบ้างเนี่ย
ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะ
แหมคุณฟ้า ดูสิเนี่ยไอ้โหน่งบอกว่าเอ้ยจะมาเลยนะมาเดี๋ยวไม่เจอคุณฟ้า นี่มาแล้วเจอเลยนะคนเราจะเป็นเนื้อคู่กันนะเขาเรียกว่าดวงสมพงษ์กัน
ช่วงนี้ว่างเหรอคะถึงมาที่นี่ได้บ่อยเชียว
ว่างทั้งงานว่างทั้งหัวใจนะครับผม อ๋อ ผมเอาน้ำหอมมาฝากคุณฟ้าครับ
น้ำหอมเลยเหรอครับพ่อเพื่อน
มะพร้าวน้ำหอมนะครับคุณฟ้า
จะเอาไปล้างหน้าใครครับ
เอ้าก็เผื่อคน โอ้โห พูดเสียเลย ทานนะครับผมอร่อยชื่นใจชื่นใจนะครับผม
อ๋อค่ะ
โอ้โดนมือผมด้วยคุณฟ้านี่ชอบแซะอ่างตลอดเลย อายหลานมันนะครับคุณฟ้าบินไปฝั่งโน้นของโลกก็ ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากมากนะครับไอ้ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงว่าผมจะหาของฝากนะครับแต่ถามเฉย
จริงๆมีอะค่ะเดี๋ยวขอตัวขึ้นไปอยู่ข้างบนให้ก่อนนะคะ
อ๋อครับ
ครับ
คุณฟ้าเขา
เฮ้ยโอ้โหพี่เก่ง
เฮ้ย
What's up What's up
ว่าไง นักร้องน้องรัก
เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับโอ้โห
โอ้โหย หูเป็นบ้าเลยว่ะหลังจากออกมาจากมหาลัยเนี่ยเปิดบริษัทเองเลยเหรอสุโขย
นิดหน่อยพี่นิดหน่อย
นับถือสู้ฮกเลย เท่มากอ่ะ เอา บริษัทแค่เนี่ย ถึงกับต้องจ้างพานโลงเลยวะ เฮ้ยหนูไม่ใช่พี่เก่ง
เนี่ยพ่อไอ้เกี้ยง
เฮ้ย มองตรงนี้ไม่มีใครพาลงอ่ะ ฮะ
โอ้ยใจเย็นครับพ่อเพื่อนใจเย็นครับ
ใครพาลง
พ่อเพื่อนใจเย็นก่อนครับโอ้โหพ่อเพื่อนนี่พี่เก่งครับรุ่นพี่ที่มหาลัยผมเจ้าของเหรียญทองนักมวยสมัครเล่น
เหรอ คุ้นหน้าคุ้นตานะไอ้น้องนี่เฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้มวยไทยไงมวยไทยไอ้บ้าผมซ้อมดูนะ
โทษทีนะพ่อนะ
ไปเลยไปเลยไป
ตั้งใจนะพ่อนะ
ไม่เป็นไรนะไม่ถือหรอกบ้า
นี่แล้วว่าแต่พี่มาที่เนี่ยมีอะไรเหรอพี่
นี่คือช่วงนี้พี่ทำรายการทีวีออกทางเคเบิลทีวีนะ ก็ต้องบอกว่างานล้นมือมากเลยผู้ช่วยพี่มันไม่พอ รายการพี่ชื่อว่า เนื้อคู่ ช่วงนี้เนี่ยถ้าเราว่างพี่อยากให้บีเนี่ยช่วยหาคนมาร่วมเล่นเกมกับพี่น้อย
แล้วคอนเซปต์มันเป็นยังไงพี่
ง่ายๆนี่พี่นะจะเอาผู้ชายมา3 คนผู้หญิงคนหนึ่งต้องเป็นคนที่ไม่รู้จักกันไม่เคยเจอหน้ามาก่อนนะ
ต้องไม่รู้จักกัน
ใช่ผู้ชายอ่ะลองทายใจผู้หญิงดู คนไหนสามารถเนี่ยตอบคำถามได้โดนใจผู้หญิงมากที่สุดเราจะจัดตัวแพ็กเกจให้ไปเที่ยวกัน2 ต่อ 2เลย
ไป
ครับป้า
อย่างนั้นพ่อคู่แรกเลยคู่แรกเลย เขียนชื่อ น้าฟ้าลงไปด้วยนะ
คุณพ่อมันไม่ได้ต้องเป็นคนที่ไม่รู้จักกันไม่เคยเจอหน้ามาก่อนครับคุณพ่อ
นั่นน่ะดิครับพ่อเนี่ยผมไม่อยากให้พ่อเนี่ยมาเกาะแกะน้าผมด้วยผมหวง
ใช้คำว่ากอบแกะเลยเหรอ ต้อง ขอบคุณคุณฟ้ามากเลยนะครับโอ้โหไปเมืองนอกเมืองนามานี่ ซื้อของฝากจากเมืองนอกมาฝากผมขอบคุณมากเลยนะครับผม
จริงๆมันเป็นของแถมบนเครื่องนะคะ
โอ้ แหมที่จะเป็นของแถมมาก็ช่างนะครับของอะไรก็ช่างนะถ้ามาจากมือคุณฟ้านะ ผมรับแบบเต็มหัวใจเลยครับผมโอ้นี่มันเป็นหุ่นมือใช่ไหมครับ สวัสดีครับคุณฟ้า อะไรคะ คือผมจะบอกว่า ไม่ต้องบอกหรอกค่ะฟ้าบอกเองฟ้าน่ะชอบคุณแท่งค่ะ
รองเท้าครับไม่ใช่หุ่นมือ
อ๋อ แหมรู้แล้วนะก็ ทำตลกไปก็อยากเห็นรอยยิ้มคุณฟ้านะครับเวลาคุณฟ้ายิ้มนะโลกมันสดใสยังไงบอกไม่ถูกเลยครับผม
แต่ก็ไม่เหมือนพระเท่งนะ
อะไรลูก
ก็เวลายิ้มทีมันก็หนาวไงครับ
ยิ้มทีละหนาว ไม่เข้าใจยังไงอะ
พ่อยิ้มแล้วฟันออกปากไงครับ
อ๋อมันมีซี่เดียวลูกเนี่ยฟันเกย์ นั่นนะกระเทยหมดเลย
เปลี่ยนท่าลองโพสอะไรที่คิดว่าตัวเองหล่อที่สุดอะครับโพสมาเลยครับ โอ้ โห
หล่อสุดแล้วครับพี่
หล่อสุดข้างนู้นมากครับข้างนู้นมากครับ ยิ้ม โอเค โอ้สุดยอดท่านี้ยิ้มกว้างๆกว่านี้อีก
นี่ใช่บริษัทจัดให้ที่มี casting ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่แล้วครับ แล้วนี่จะมาสมัครทั้งสองคนเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะทั้งคู่เลยค่ะ
เฮ้ยไม่ได้นะครับเพราะว่ากฎของเราเนี่ยคนสมัครห้ามรู้จักกันครับ
อุ๊ยรู้จักอะไรกันก็แค่เดินเข้ามาพร้อมกันเฉยๆอะค่ะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ
พี่ แฟนพี่ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออุบอิบอุบอิบ ไหนบอกว่าไม่รู้จักกันไง
อุบอิบอะไรกันเราบอยเงียบไปเลยนะไม่ได้รู้จักกันค่ะเป็นเพื่อนกันเฉยๆไม่ใช่แฟนค่ะยังไง
เพื่อนกันเฉยๆ
ก็ขอสมัครเถอะนะคะ นะนะนะ
ก็ได้ครับ งั้นเชิญนั่งก่อนเลยนะครับ ต่อแถวกันเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้นะครับ
เอายังไงดีอะคะพี่บีน
เออนะเดี๋ยวพี่ค่อยคัดออกทีหลังแล้วกัน พี่ถ้าเพ้นอยู่อ่ะ คงไม่ต้องปวดหัวขนาดนี้หรอก
เอ้ยพี่บีนนี่ มาแล้วผู้เข้าแข่งขันสองคนน่ะเนี่ยสองคนเนี้ยใช่ไหม
งั้นเชิญเข้าประจำที่เลยครับด้านนู้นครับ
ด้านนู้นครับ
แล้วนี่ผู้หญิงกับผู้ชายอีกคนนึงล่ะ
ก็ผู้หญิงเนี่ยน้ำใสกำลังโทรตามอยู่แต่ผู้ชายนี่ดิ ยังไม่ได้แต่งหน้าหรือเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยไอ้เกี้ยงนี่ใกล้จะเริ่มแล้วนะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยคือเขามาตั้งแต่ตี 5แล้วแต่ติดอยู่ในห้องน้ำพวกเราเนี่ยตะโกนเรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่ตอบ
เอ้าอยู่ในห้องแค่ตี 5เรียกรถพยาบาลได้แล้ว หูรูดอักเสบตายคาส้วมไปแล้วชัวร์
ถ้างั้นเรื่องรถพยาบาลเดี๋ยวนะจัดการเองดูแลที่นี่แล้วกันนะ
ครับ
กุ้มว่ะ
เอาไงอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมโทรตามคนที่ผมเคยแคสแล้วผมไม่ได้เลือกแล้วกันนะพี่นะ
โอ้โหชั่วโมงนี้ไม่ต้องแล้วไม่ทันหรอกกว่ามันจะมากว่าจะเตรียมตัว โอ้ยแก้ไขไงดีวะเนี่ย เฮ้ยน้อง เราแทนให้พี่ไหวป่ะพี่ขอร้องเหอะ
ไม่ไหวอะพี่คือ ไม่ได้พี่คือมีคนรักแล้ว
เยี่ยม ช่วยหน่อยเถอะ
ไม่ได้
เล่นเกมขำๆเฮ้ย